สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เริ่มแล้วสำหรับวันเปิดทำการของสภาผู้แทนราษฎรวันแรกหลังจากหยุดยาวช่วงเทศกาลปีใหม่คือการพิจารณาอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกรอบวงเงินงบประมาณ สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาท ระหว่าง สามถึงห้า มกราคมและตามข้อตกลงร่วมกันของวิปสี่ฝ่ายคือประธานสภาฝ่ายค้านรัฐบาลและคณะรัฐมนตรีจัดสรรเวลาการอภิปรายฝ่ายค้านรัฐบาลตกลงกันได้ฝ่ายละ ยี่สิบ ชั่วโมง ด้วยเหตุผลนี้ทำให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เรียกหัวหน้าพรรคการเมืองร่วมรัฐบาล สิบเอ็ด พรรคและครม.เศรษฐาหนึ่งถกด่วนประชุมเตรียมความพร้อม ขณะเดียวกันก็ซักซ้อมข้อมูลเนื้อหาของแต่ละกระทรวงที่รับผิดชอบพร้อมตั้งทีมวอร์รูมองครักษ์พิทักษ์นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ขณะที่ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์สุขนันท์รักษาราชการแทนตำแหน่งเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเปิดเผยว่ารัฐบาลได้จัดส่งเอกสารร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับสภาผู้แทนราษฎรแล้วซึ่งถือได้ว่าเริ่มนับตามกรอบเวลาที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้คือให้สภาผู้แทนราษฎรต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยห้า วันตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กำหนดไว้หรือต้องขับเคลื่อนการพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขณะนี้นายวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานสภาผู้แทนราษฎรได้จัดเตรียมห้องประชุมสำหรับให้หน่วยงานที่จะสนับสนุนข้อมูลให้คณะรัฐมนตรีได้ชี้แจงซึ่งประธานสภาผู้แทนราษฎรได้เน้นย้ำถึงการทำหน้าที่และอยากให้ประชาชนให้ความสำคัญติดตามการพิจารณา นางสาวศิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลชี้ว่าพรรคก้าวไกลจะต้องหารือกับพรรคประชาธิปัตย์ในเรื่องการจัดเวลาในการอภิปรายงบประมาณซึ่งต้องรอให้พรรคประชาธิปัตย์ทำการบ้านก่อนจึงจะสามารถจัดคิวในการอภิปรายของพรรคร่วมฝ่ายค้านได้ลงตัว แต่ยืนยันว่าจะไม่มีการอภิปรายเป็นรายกระทรวง ซึ่งเบื้องต้นพรรคก้าวไกลจัดทีมอภิปรายแล้วรวม สามสิบสาม คนซึ่งจะมีความเข้มข้นในเรื่องของข้อมูลเนื้อหาจะไม่ซ้ำซ้อนกันพร้อมย้ำว่ารัฐบาลไม่ได้จัดทำงบประมาณเพื่อตอบโจทย์วิกฤตต่างๆโดยเฉพาะสามวิกฤตคือวิกฤตเศรษฐกิจปากท้องวิกฤตรัฐธรรมนูญและวิกฤตความขัดแย้ง พร้อมตั้งข้อสังเกตถึงการเข้าสู่อำนาจของรัฐบาลทำให้เกิดการประนีประนอมโครงการที่เป็นเรือธงไม่สามารถขับเคลื่อนได้
เราไม่ได้อภิปรายเป็นรายกระทรวงเนาะเป็นรายธีมเป็นเอ่อเป็นรายวิกฤตนะคะดังนั้นเนี่ยก็จะเปิดด้วยเรื่องของภาพรวมของงบประมาณนะคะแล้วก็อาจจะเริ่มที่วิกฤตเศรษฐกิจเลยเพราะน่าจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนกำลังเฝ้ารอดูว่า รัฐบาลที่ได้ขึ้น ชื่อว่าเก่งในด้านการบริหารเศรษฐกิจนะคะจะทำให้ ประเทศนี้เศรษฐกิจประเทศนี้เนี่ยโตได้อย่างไรผ่านงบประมาณปี หกเจ็ด ค่ะก็จะเริ่มจากวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็อาจจะไปที่วิกฤตความขัดแย้งต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสามจังหวัดชายแดนใต้เรื่องของ วิกฤตในกองทัพเองนะคะหรือ ต่อจากนั้นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิกฤตการณ์การศึกษาเรื่องของทรัพยากรมนุษย์งบซอฟต์พาวเวอร์อยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะก็จะประมาณน่าจะประมาณนี้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราคงต้องไปดูประกอบกับทางพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้วก็จัดเวลากันอีกทีหนึ่งนะคะ ที่แน่ๆก็คือว่าตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเร็วไปสักนิดนึงที่จะบอกเป็นกำหนดการว่าจะพูดเรื่องอะไรก่อนแต่ว่าเราจะไม่พูดเป็นรายกระทรวงแน่นอนค่ะ
นางสาวศิริกัญญาสะท้อนภาพรวมของการจัดสรรงบประมาณในส่วนของกระทรวงกลาโหมที่ไม่เป็นไปตามนโยบายการหาเสียงเอาไว้เพราะสัญญาว่าหากเข้าบริหารประเทศจะตัดงบประมาณของกระทรวงกลาโหมให้สอดคล้องกับสถานการณ์บ้านเมืองหรือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่การจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลับเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ พร้อมอ้างอิงว่าผิดหวังกับรัฐบาลของนายเศรษฐาเพราะการจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่ต่างจาก เก้า ปีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะแม้จะมีการปรับเปลี่ยนผู้นำรัฐบาลด้วยความคาดหวังถึงการจัดสรรงบประมาณแบบใหม่ๆเพื่อที่จะสามารถนำไปขับเคลื่อนให้เป็นไปตามนโยบายที่หาเสียงหรือสัญญากับประชาชน แต่ขึ้นปีที่สิบประชาชนยังคงเจอกับการทำงานในรูปแบบเดิมๆไม่เปลี่ยนแปลง สำหรับงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกระทรวงกลาโหมพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงกลาโหมได้จัดสรรงบประมาณวงเงินรวม หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่ได้รับการจัดสรร หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นกว่า สามพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท คิดเป็นการเพิ่มขึ้นในสัดส่วน หนึ่งจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่สิบห้า ล้านบาท กองทัพบก เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท กองทัพเรือ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งพันสิบเก้า ล้านบาทกองทัพอากาศ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น หกร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท กองบัญชาการกองทัพไทย หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท และสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศจัดสรร แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท ขณะที่ภาพรวมร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงิน สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท โดยเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำ สองล้านห้าแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบหก ล้านบาท รายจ่ายเพื่อชดใช้เงินคงคลัง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท รายจ่ายลงทุน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท รายจ่ายชำระคืนต้นเงินกู้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท รายจ่ายงบกลาง หกแสนหกพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้านบาท ส่วนงบประมาณรายได้ประเภทต่างๆ สามล้านสามแสน สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาท แต่หากการลดคืนภาษีต่างๆเหลือรายได้สุทธิ สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท และจากรายจ่ายสูงกว่ารายได้ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท สำหรับกระทรวงที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณสูงสุด ห้า อันดับแรกคือกระทรวงมหาดไทย สามแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท กระทรวงศึกษาธิการ สามแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท กระทรวงการคลัง สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท กระทรวงกลาโหม หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท และกระทรวงคมนาคม หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ขณะที่กระทรวงที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณน้อยที่สุด ห้า อันดับ คือกระทรวงพลังงาน สองพันแปดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท กระทรวงอุตสาหกรรม สี่พันห้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท กระทรวงพาณิชย์ หกพันแปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท และกระทรวงวัฒนธรรม เจ็ดพันสิบหก ล้านบาท ท่ามกลางข้อสังเกตว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับการจัดสรรงบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท หากเทียบเคียงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าลดลง เก้าพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท หรือลดลง เจ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ กองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวี รายงาน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ